อ๋อไอ้นี่ก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เรารักษาตัวเราเองได้โดยปรับสมดุลของตัวเอง ปรับคลื่น ความถี่ให้สม่ำเสมอ แล้วมันก็จะเยียวยาร่างกายของเราตัวตัวเราเองได้ ร่างกายมนุษย์คือดินน้ำลมไฟนะ ลมก็คือ ออกซิเจนที่เรา สูดเข้าไป ถ้าเราหายใจสม่ำเสมอ คลื่นความถี่ของเราก็จะ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอมาทำให้เลือดในตัวเราไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอ นี่ลมกับน้ำแล้วนะ ดินก็คือ ร่างกายหยาบๆของเรานี่แหละ ทุกเซลล์ในร่างกายมีชีวิตนะ แต่ว่าทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยก็รอออกซิเจนและเลือดไหลเวียนไปหล่อเลี้ยง ไฟก็คือ พลังงานที่เรารับจาก ธรรมชาติ นั่นแหละคือเรารับพลังงานจากธรรมชาติ เข้าไปสู่ในร่างกายของเรา ซึ่งมีจักระอยู่ตรงกลาง มันเป็นกลกกงล้อที่ หมุน ที่จะส่งพลังงานตั้งแต่ล่างจนถึงข้างบน ทุกส่วนในร่างกาย เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีอะไรมาขวางหรือมามาบล็อก มันก็จะโฟลว์ ไหลเวียนอย่างพลังงานไหลเวียน สะดวกสบาย ร่างกายเราก็จะสบาย การเจ็บป่วย ส่วนใหญ่เกิดจาก ความไม่สมดุลในร่างกาย เพราะฉะนั้น ดินน้ำลมไฟเนี่ย มันจะต้องสมดุล balance ตัวเองให้ได้ คลื่นความถี่ที่กระโดดไปกระโดดมาเกิดจากระบบหายใจ ที่กระตุกไปกระตุกมา ระบบหายใจเราก็กระตุกขึ้นกระตุกลงอย่างถ้าเกิดเรา smooth อ่ะเราสบายๆหายใจปกติ ของเราเงี้ยไปเรื่อยแต่ละวัน มันก็จะเป็น เหมือนเป็นคลื่นที่มันสม่ำเสมอ เมื่อ ระบบหายใจเรากระตุก แต่ถ้าเกิดเรากำลัง ดีๆของเราแล้วมีใครเข้ามาทำมาทำให้เราตกใจมันน่ะ กระตุก คือคลื่นอย่างนี้แล้วก็กระตุกขึ้นกระตุกลง ดูกราฟง่ายๆกราฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันต้องค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆลงไปทีระดับขั้นแต่ถ้าเกิดกระโดดจากหนึ่งไปแปด ลงหกมันก็จะกระโดดไปโดดมาส่งพลังงานคลื่นความถี่เข้าสู่ร่างกายให้สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราปรับของเราเองได้ การทำสมาธิคือการปรับคลื่นความถี่ของในสมอง เมื่อสมองปรับมันก็จะส่ง สัญญาณไปทั่วร่างกายให้นิ่ง และค่อยๆ เป็นสม่ำเสมอ ไม่ป่วยแน่นอน ที่เห็นนี่คือแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อกระตุ้นให้เซลล์ในสมอง ทำงานแล้วก็สื่อสารกัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมันสื่อสารกันนะ สร้างคลื่นความถี่ของตัวเองให้สม่ำเสมอ นั่นคือรักษา ตัวเราเองได้ การใช้ชีวิตที่จะให้ระบบหายใจแล้วมันสม่ำเสมอไปตลอด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งแวดล้อม มันสามารถทำให้เรากระตุกไปกระตุกมาได้ตลอด แต่เราจะทำยังไงที่เราจะไม่กระตุกไปตามสิ่งแวดล้อม การปรับคลื่นความถี่ของตัวเอง สำคัญ ก็คือระบบหายใจ การที่เราหงุดหงิดบ่อยๆ โมโหบ่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเรานึกว่าไม่สำคัญ วันหนึ่งหงุดหงิดสักสักยี่สิบรอบ คนส่วนใหญ่ที่ป่วย เพราะความไม่สมดุลในร่างกายคือ มันไม่สม่ำเสมอไง ก็เลยคลื่นความถี่มันก็ ไม่สม่ำเสมอ มันก็ทำให้ เซลล์ทุกอย่างทำงานไม่ปกติ แทนที่เขาจะหนึ่งสองสามไป มันกระตุกไปกระตุกมา โรค ความดัน ความดันสูง ความดันต่ำ โรคหัวใจ โรคไขข้อทั้งนั้นเลยไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค เพราะฉะนั้นไอ้เชื้อโรคนี่มันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากความไม่สมดุลของร่างกาย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ไปหาหมอหมอก็ให้กินยา พอเรามีร่างกายแล้วเนี่ย เราไปเกี่ยวข้องกับ สัมผัสทั้งห้า และเราจะต้องสามารถอยู่เหนือสัมผัสทั้งห้าให้ได้ คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย อย่าไปเป็นทาสมัน ใช้มันให้เป็น แต่อย่าให้มันเกิดปัญหา หรือทำให้เราเกิดทุกข์ ทำให้เราเกิดมีความสุขพอ อยู่กับมันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ปล่อยวางซะ อย่าให้สิ่ง ห้าสิ่งเนี้ย เป็นเจ้านายเรา เราจะต้องเป็นเจ้านายมัน คือไม่ว่าจะเห็น จะได้กลิ่น จะได้ยิน จะได้สัมผัส หรือว่ารู้รสชาติ ก็ เฉยๆ นะ เราก็จะชนะ แล้วก็สามารถทำให้ตัวเราเนี่ยเบา แล้วคลื่นของเราก็จะสูง คลื่นความถี่ของเราก็จะสูง จะไม่ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ที่จริงมนุษย์เนี่ยเกิดมา ตั้งแต่เกิดอะสื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่ แต่ ไม่มีใครบอกว่าคลื่นความถี่เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งที่สื่อสารอย่างชัดเจนและจริงที่สุด คลื่นความถี่เกิดจากแรงสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนเกิดจาก พลังงานที่เรามี เพราะฉะนั้น พลังงานในร่างกายภายในอ่ะ หัวใจเต้นเนี่ย ก็คือการสั่นสะเทือน แล้วแรงสั่นสะเทือนของหัวใจทำให้เกิดคลื่นหัวใจ เห็นไหมง่ายๆสมองเหมือนกัน สมองเวลาเราคิด ก็มี แรงสั่นสะเทือนข้างใน มันทำให้เกิดคลื่นสมอง การมีชีวิตที่เป็นมนุษย์มีร่างกายมีอยู่สามส่วนนะก็คือตัวร่างกาย ตัววิญญาณ แล้วตัว จิต บริสุทธิ์หรือจิตอมตะ หรือว่าจิตอย่างรู้ ซึ่งไม่มีร่างกายไงอันนั้นเป็นพลังงาน ส่วนหนึ่งของจักรวาล ส่วนตัววิญญาณก็คือพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกายตั้งแต่เกิด ก่อเป็นรูปเป็นร่างเห็นไหมคนตายเวลาที่เขาเคย เขาเคยถ่ายติดอะว่าเวลาตายแล้วมีวิญญาณออกจากร่าง มันเป็นพลังงานที่มัน ดูดซึมซับกับร่างกายความทรงจำอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้ เป็น ตัวเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับ จิตอมตะของเรา โดยมีวิญญาณเป็นสะพานเชื่อมต่อ เพราะร่างกายตัวนี้มันไปเชื่อมต่อตรงนั้นไม่ได้เพราะมันหยาบ ตรงนั้นเขาละเอียดมากเขาก็ จะมาเข้าอยู่ในร่างกายเราก็ไม่ได้เพราะว่ามันหยาบ แต่เมื่อมีวิญญาณ เชื่อมต่อให้ได้เนี่ยแล้วเราทำร่างกายให้เราเบา และสะอาดบริสุทธิ์อ่ะ จิตอย่างรู้เราสามารถ สื่อสารกับเราได้ สามส่วนนะ แต่เมื่อ เราสามารถคลีนตัวเอง ในร่างกายเราก็คือ อย่าอย่าเอาขยะเข้ามาเยอะ อย่าไปยึดติดกับ สิ่งที่เป็นวัตถุทั้งหลาย คนที่มีคลื่นความถี่เท่าๆกันสามารถสื่อสารกันได้ แม้อยู่คนละซีกโลก คนที่มีคลื่นความถี่ต่างกันต่อให้นั่งอยู่ใกล้กันก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง พลังงานที่มันต่ำๆหนักๆ เช่นความโกรธ เหวี่ยงวีน มันจะทำให้ความคลื่นความถี่ต่ำ เพราะฉะนั้นให้ระวัง อย่าเข้าไปอยู่ตรงที่มีการเหวี่ยงวีนหรือด่าทอหรือเกลียดชัง มันก็จะดึงเราลงต่ำ คลื่นความถี่เราก็จะต่ำ สิ่งที่ปรับคลื่นความถี่ดีที่สุดคือเสียง Sound Healing พวกเสียงที่มันสม่ำเสมอ น้ำนอนแช่ในน้ำ คลื่นความถี่ของน้ำ น้ำก็คือสิ่งเดียวกับเลือด มันเป็นธาตุเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะปรับให้เลือดไหลเวียนอยู่ในคลื่นความถี่ของน้ำที่เรานอนลงแช่นะ ระบบหายใจ การทำสมาธิ พี่ไม่ใช่หมอ แต่พี่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงกับตัวเองที่จะต้องซ่อมร่างกายตัวเอง พี่ผ่าตัดสมอง แล้วร่างกายพี่ก็แย่และไม่ปกติ แต่พี่ลองทุกวิถีทางไม่ว่าจะทำสมาธิ นอนแช่ในน้ำ แล้วก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้สิ่งแวดล้อมมาทำให้เรากระตุกไปกระตุกมา ซึ่งมันยากกระตุกทุกวัน ไอ้นู่นก็หงุดหงิด ไอ้นี่ก็หงุดหงิด นั่นแหละคือพัง เราอาจจะคิดว่ามันไม่ ไม่ ไม่สำคัญหรือไม่ ไม่น่าจะพัง นั่นแหละสะสมวันละนิดวันละหน่อย มันก็พังได้ การใช้ชีวิตที่จะให้ระบบหายใจแล้วมันสม่ำเสมอไปตลอด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งแวดล้อม มันสามารถทำให้เรากระตุกไปกระตุกมาได้ตลอด แต่เราจะทำยังไงที่เราจะไม่กระตุกไปตามสิ่งแวดล้อม อ้าว ถอด เขาให้ทำแค่แปดนาที
นี่คือหลังผ่าตัดทั้งนั้นนะ พี่พยายามจนพี่ทำได้ ทุกอย่าง พี่เป็นคนที่ร้องเพลงได้ พอผ่าตัดสมอง พี่กลายเป็นคนร้องเพลงไม่ได้อยู่สามปี แต่ตอนนี้พี่เอามันกลับมาได้แล้ว พี่พยายามทุกวิถีทางจนทำสำเร็จ
I try every time in this institution and I pray. Oh my God, do I pray? I pray every single day.
What is revolution? So I cry sometimes when I lie in bed, just getting it all out in my head. And I forget, forget it. And I walk in the morning, I step outside, and I take a deep breath, and I get real high, and I scream on the top of my lungs, what's going on? Say hey, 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 say.